สวัสดีค่ะทุกคนน้ำฝน GRL นะคะ วันนี้นะคะน้ำฝนก็จะมาทำคลิปสอนตั้งหน้าร้านนะคะสำหรับ Stuff Pack นะคะที่ออกมาใหม่เลย คือเห็นหลายคนถามนะคะว่ามันตั้งหน้าร้านยังไง อยากเอาหน้าร้านนี้ไปขายข้างนอกอะไรประมาณนี้ได้ไหมทำยังไง ก็ทำตามในคลิปนี้เลยนะคะ น้ำฝนก็จะสอนแบบละเอียดเนาะเริ่มแรกนะคะ ให้เรากดที่นี่เข้าโหมดสร้างสรรค์ก่อนเนาะเพื่อจะได้ไปซื้อหน้าร้าน แล้วถ้าสมมุติของมันเยอะมากหาไม่เจอใช่ไหมก็ให้เรานะคะ เลือกนี่ค่ะ เลือกกองประเภทสิ่งของนะคะ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็คลิกที่เกมที่ซื้อค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วเราก็ติ๊กแค่อันนี้ค่ะ ติ๊กแค่ภาคของ Home Chef Hustle นะคะ ก็กดเลยแล้วก็นี่ มันก็จะขึ้นมาแค่ของของภาคนี้ และนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องซื้อนะคะ เป็นหน้าร้าน นี่เราก็กดซื้อเลย แล้วก็อย่าลืมซื้อพวกอุปกรณ์ทำอาหารด้วยนะคะ ถ้าใครจะทำวาฟเฟิลก็ต้องซื้อเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ ทำพิซซ่าก็ต้องซื้อเครื่องทำพิซซ่าเนาะ ประมาณนี้ค่ะ และเมื่อซื้อเสร็จเราก็กลับมาที่โหมดชีวิต จากนั้นให้เราเก็บอุปกรณ์นะคะ เข้าช่องเก็บของของเรานี่ เก็บทั้ง2อย่างเลย ส่วนโต๊ะนี่ก็ลากเข้ามาในช่องเก็บของแบบนี้ได้เลยนะคะ คือลากเข้ามาได้เลย โอเค แล้วก็ไปเลือกสถานที่ที่เราจะขายของกันค่ะ แล้วน้ำฝนก็เลือกมาเป็นนี่ค่ะชายหาดนะคะ เมื่อเรามาถึงแล้วใช่ไหมเราก็นี่คลิกไปที่แผงขายของของเรานะคะ แล้วก็กดวางบนพื้นเลย น้องก็จะเอามาตั้งบนพื้นแบบนี้เลยเนาะ เมื่อวางโต๊ะเสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่โต๊ะค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะคะ Place Appliance นะคะคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็นี่เลือกสิ่งที่เราจะวางไว้เลย สำหรับโต๊ะนี้มันก็วางอุปกรณ์ได้ น้ำฝนว่ามันวางได้แค่2อย่างนะคะ ก็คือด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้ค่ะ ก็เขาก็จะวางแบบนี้ให้เราใช่ไหม เสร็จแล้วก็เราก็ทำการเลือกนะคะ ทำอาหารเลยว่าเราจะทำเมนูอะไร อันนี้ตัวซิมน้ำฝนนะคะ มันเป็นคุกระดับ10แล้วนะคะ ก็เลยแบบมีเมนูให้หลากหลายเนาะ น้ำฝนก็เลือกทำเป็นพิซซ่านะคะ
Gerba. <laughs>
หน้าซีฟู้ด
Huh?
จะได้เข้ากับ บรรยากาศ
Ah, yeah.
ริมทะเลแบบนี้เนาะ
Wobish.
น้องก็จะทำพิซซ่าแบบนี้เลยค่ะ
Join.
ระหว่างที่รอพิซซ่าอบเสร็จนะคะ
Noi.
ก็มาทำวอฟเฟิลกัน เราก็รอนะคะ ถ้าเครื่องมันอบเสร็จมันก็จะมีเสียงนี่เสียงแบบนี้เลยเสียงจริงนะคะ ก็ให้เรากดนี่ค่ะ เก็บเข้าช่องเก็บของเลยนะคะ
Prolus.
เป็นการเก็บเข้ากระเป๋าของเราเนาะ นี่ก็จะมาอยู่ในกระเป๋าของเราแล้วนะคะ วอฟเฟิลก็เหมือนกัน แบบนี้เลย พอเราเก็บเข้าช่องเก็บของแบบนี้เสร็จใช่ไหม ให้เรามากดที่โต๊ะนี้นะคะ แล้วก็เปิดค่ะ ทำการย้ายอาหารที่เราจะขายนะคะ ลากเข้าไปที่ช่องเก็บของของโต๊ะแบบนี้เลย แล้วก็กดปิด จากนั้นก็ให้เรานี่กดเริ่มขายเลยค่ะ น้องก็จะวางอาหารไว้หน้าร้านเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นราคาก็ได้นะนี่
Ah.
ขึ้นสัก
Roomba.
100% <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเราเปิดร้านแล้วนะคะ เราก็จะแบบเรียกลูกค้าแบบนี้แล้ว <laughs> ทำไมน้องดูแบบ ดูไม่ค่อยสดชื่น นี่ลูกค้าก็มาแล้ว อุ้ยเธอ พิซซ่าริมทะเลแหละ เธอคิดว่ายังไง ก็น่าสนนะ วอฟเฟิลนั่นก็น่ากินน่ะ นั่นอะไร เบคอนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ ถ้าแบบลูกค้าเขามาอย่างนี้เราก็แบบสามารถที่จะโน้มน้าวให้เขาซื้ออาหารได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ โน้มน้าวให้เขาซื้อก็แบบ กดนี่เลย โน้มน้าวให้ซื้อพิซซ่าหน้าซีฟู้ดของเรานะคะ ฉันว่าฉันจะซื้อไปสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะ เอาฉันเปลี่ยนใจละ ไม่เอาดีกว่า <laughs> อุ๊ย เขาไม่ซื้อ เขาบอกว่ามันแพงเกิน เฮ้ย แต่คนนี้ซื้อ ขายออกไปแล้วชิ้นหนึ่ง คือแบบน้ำฝนก็ตั้งราคาไว้เท่าตัวเลยนะคะ เอ้ยเดี๋ยวคุณมาฉีกอะไรที่ เครื่องทำวอฟเฟิลฉันคะ นี่เราก็ขายออกเรื่อยๆนะคะ เราสามารถให้ส่วนลดลูกค้าได้ด้วยนะ ไล่ไปก็ได้ นี่คำสั่งก็ขึ้นมาเต็ม ถ้าเราให้ส่วนลดลูกค้าเนี่ย มันจะเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าซื้อ น้ำฝนก็ใช้กับคนนี้ไป ดูซิว่าเขาจะซื้อไหม คุณคะ ฉันให้ส่วนลดคุณน่ะ คุณจะซื้อสักจานไหม เฮ้ย เขาไม่สนใจน้ำฝนเลยอะ เขายืนคุยกับเพื่อนอย่างเดียว โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ลูกค้าก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเนาะ เราก็แบบยืนขายสวยๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็ไอ้หน้าร้านเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสี เปลี่ยนชื่อแบรนด์อะไรอย่างงี้ได้ด้วยเนาะ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครถามเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อร้านได้ เปลี่ยนสีอะไรประมาณนี้ได้นะคะ พอขายเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ทำการเก็บพวกเครื่องทำพิซซ่า เครื่องทำวอฟเฟิลนะคะ ใส่ช่องเก็บของของเราก่อน แล้วเราก็ลากโต๊ะเนี้ยเข้ามาเก็บในช่องเก็บของของเราได้เลยเนาะ นี่ก็แบบก็มีคนมาซื้อเรื่อยๆนะ ก็แบบ feel แบบนั่งกินอาหาร กินพิซซ่า กินวอฟเฟิลริมชายหาดอะไรอย่างงี้ มันคงจะบรรยากาศดีน่าดู ลูกค้ามาเต็มเลยทุกคนดูดิ แบบทุกคนรุมล้อมอ่ะ คือมันขายได้กำไรดีมากเลยอ่ะ ดีกว่างานที่แบบว่าเราเลือกทำประจำอะไรอย่างงี้อีกเนาะ แนะนำเลยถ้าใครแบบอยากรวยเร็วนะคะ ทำเลยค่ะ สนับสนุนมากๆเลย เส้นทางรวยเร็วของจริง สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ฝากช่องเล็กๆของน้ำฝนไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย